อ่ะฮะ
มันไหม
หัว
เอานะฮะต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย
ชอบไหมชอบพูดคำนี้มากมันตลกดี
นะฮะแล้วก็
เพื่อนเราชื่อพิชพรใช่ไหมเขาบอกพิชพร
เข้าสู่ช่
โดนตบเลยผู้หญิง
อมตูด
วงดีฮะ
อมจู้
ช่วงอมช่วงจูบตูดนะคะโอ้เป็นช่วงที่หายากจริงก็ช่วงจูบตูด
ช่วงบอสจูบตูดโจเอ้ยไม่ใช่บอสจูบ
บอสก็ไปอยู่ใกล้ๆกล้องไปอยู่ใกล้ๆทีวีดิอาจจะเห็นก็ได้
ช่วงบอสจูบตูดบีมนะฮะวันนี้ ก็ต้อง
แต่บีมไม่อนุญาตให้จูบนะครับเขาเลยต้องการจะจูบตูดตัวเอง
มากกว่าจูบตูด
บอสเขามีความต้องการกับตัวเองอย่างหนัก
ตอนนี้นะฮะ คุณโจก็กำลังเล่นเดทเอ้ยไม่ใช่ Dying
ได
โดยใช้
Light
ไลท์
นี้ครับโดยใช้จอย Xbox
Dying Light มันคล้ายๆกัน
ครับ เปล่าครับ ครับ
ครับคุณบีมก็ไป
อ๋อ ใช้บีมแต่ไม่ใช้ลูกตัวเองแปลกเนาะ
โดนไปนะฮะ อ้าวจอนจาก
เพราะลูกตัวเองไม่มีเพราะลูกตัวเองใช้ไม่ได้นะ
คุณจอนจากไป
ผมล้อเล่นนะผมล้อเล่นอย่าซีเรียสนะคุณผู้ชมอะผม
อันนี้ไม่เอาลงดีกว่านะฮะวันนี้มา
เป็นคน
test กล้องดีกว่า
เอาลงไปดิ
เฮ้ย
เอาไม่เอาลงผมลาออกผมล้อเล่น
อย่า test คลิปนี้
เอาลงเอาลงเอาลง
คลิปข้างหน้ามันมีคำหยาบแต่ไม่เป็นไรหรอกครับ นิดนึงครับนิดนึง
อาจจะมีตลกขบขันกันนะคะแบบแกล้งเพื่อนเล่นอะไรเงี้ยครับ
อมกระจุย
ไม่ใช่ครับคุณโจใจเย็นดีครับ
คุณโจพูดอีกแล้ว ใจเย็นครับ
กระจุยครับกระจุย
อ๋อกระจุย
กระจุย กระจุยแบบ
คุณคิดอะไรคุณคิดอะไรบอกกระจุยไปคิดอะไร
กระจุยครับ
เดี๋ยวโดนตบ
โหคุณเป็นผู้ชายแน่นะครับผม
ครับ
ชับด้วยนะชับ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 
ครับครับผมพูดครับ
นี
โอ้กระตุก่มาก
บินบินบินเอา Trevor Phillips
ไหนรีวิวความ
นี่มัน
ไหนรีวิวนี่นะฮะสเปคคอมนะนี่ครับ2นาทีตรงนี้นะครับ
บอกเลยนะต่ำมาก
นี่นะฮะ
ไม่ต่ำสูง
ก็สเปคกลางๆนะ
ผมเป็นคนชนชั้นต่ำนะ
นี่ครับ Core i5 ฮะตัวนี้แล้วก็นี่รู้ไหมครับ GX อะไรรู้ไหมครับ920นะครับสุดยอดยกนิ้วโป้งให้เลยครับ
นี่ฮะเล่นได้ยังไรอยู่
แต่ว่าตอนนี้ที่มันแหลกๆเพราะว่ามัน
เนาะ ก็มีกระตุกบางช่วง
ใช่ครับเพราะว่าลงเกมมาเยอะคนไหนไม่รู้ลงเนาะ
ก็คุณอะไรครับคุณโจครับนี่คอมผมนะครับผม
โอ้ยแหลกเลย
ถือว่าเป็นคอมชั้นดีพอสมควรนะ
ก็เป็น ช่วงว่างๆของ
รันบอย
รันบอยนะฮะ
เดี๋ยวจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ได้
นี่ก็มืดมากเลยนะประมาณ 1 ทุ่มละ
แบบของแบบนั้นมาแล้ว
Play 4
1 ทุ่มแล้วนี่
เราประกาศให้คนดูรู้ก่อนดีกว่าว่า
สังเกตได้ฟ้ามืด
ใจเย็นครับเดี๋ยวผมขอประกาศให้คนดูได้รู้ก่อนครับว่า
ฟ้าหน่อย
ตอนนี้นะครับผมกำลังจะได้ PlayStation 4 แล้วนะฮะเราจะมารีวิวกล่องกันนะครับในchannel ของซีจอน SD นะฮะ
แล้วก็ channel ผมด้วยมั้งนะน่าจะจัด
ใช่ใช่ใช่ครับคือจะถ่ายเป็นมุมกล้องคนละมุมกล้องนะคะมุมมองไปคนละมุมมองกันนะครับ มุมมองของผมมุมมองของ
นะครับ
channel ผมมุมนึงมุมมองของ channel คุณบอสอีกมุมนึงเข้าไปใกล้ๆดิครับ
นี่เดี๋ยวไปให้ดูคุณจรนะกำลังเปลี่ยนตัวเป็นชื่อตัวนี้ชื่ออะไรครับ
Trevor Phillips ครับ
แนวเทเวอร์ฟิลิป
กระแดะมากอะ
โอ้
วู
ย
้
อยากให้
อ้าว Cut cut cut
ไหนบอกไม่ตายไงจอน
คือตอนแรกอะมันมีร่มเลยอะมันเลยตายอะถ้าไม่มีร่มไม่ตายหรอกครับ
มืดมาก
งั้นจอนก็ใช้นี่ก่อน
ผมคิดผิดครับผมคิดผิดจริงๆขอโทษคุณผู้ชมครับขอโทษครับ
นี่ครับ
คุณบีครับช่วยเปิดสูตร
เฮ้ย
plane เล็กๆให้หน่อยไอ้ small plane อะไรนั่นนะครับ
บีบอกว่าเพิ่งจะด่าไปเมื่อกี้นี่เอง
Smoke everyday ไอ้แม่ นี่ฝีมือการวาดโดย
เร็วๆครับบีครับ อีห่างนี่ผมว่าฮะไอเบม่วงนี่คุณโจอะมีปีกนะคะเบม่วงอย่างโหดนะฝีมือชั้นสูงครับของพวกเรานะฮะ
นี่ครับฝีมือ ระดับ
เราซื้อทูมันนี่มา50แล้วเรา
ใช่ไหมครับ
ประมาณ
จะ up level ไอ
ที่
เบรกม่วง
เอาจริงเหรอซื้อจริงเหรอเนี่ย แล้วซื้อมาให้เขาเนี่ยเหรอ
เปล่าไม่ได้ไปซื้อจริงเท่าไหร่
โอ้โหคุณนี่ไม่มีน้ำใจกับผมจริงๆนะเนี่ยไม่ค่อยเคย
น่าจะมีพูดเกี่ยวกับส่วนตัวด้วยนะฮะไม่เกี่ยวกับรายการไอ้พูดกับ
โอ้โหถ้าซื้อมาเอาตังค์มาใช้หนี้จองก่อนไหม
เกี่ยวกับ
ไง
คนใน ในส่วนตัวก็ มีอาจจะมีส่วนตัวแล้วก็มีพูดเนื้อเพราะว่าว่างๆอ่ะว่างๆคือเราถ่ายตอนที่เรา
stunt plane นะฮะ มีเสียงอะไรคุณผู้ชมครับจะติดลิขสิทธิ์
แบบ
ไม่ติด จะติดได้ไงพี่เอกเขายังรีวิวเลย
นั่งเล่นกันอยู่นะฮะ นี่ เทเวอร์
นี่ผมได้ของดีมาแล้วครับ
โอ้นี่ได้
นี่ผมได้ stunt plane มาคุณอย่าบังดิครับคุณบอสนะผมมองไม่เห็นจริงๆครับ
ให้ผู้ชมดู
บอสเขาเป็นอาบังนะต้องเข้าใจ
โอเคผมไม่ว่าอะไรก็ได้ครับ
เป็นอาที่บัง
เป็นอาไม่บังได้ไหมครับเป็นอาบังเป็นอาไม่บังได้ปะ คุณอาค่ะไม่บังได้ไหมคะ ให้หนูดูดีๆหน่อยนะคะ
จอนขับคันเทพ
นี่ค่ะคือวิธีการกลับ GTA ขั้นเทพนะฮะ
ฮะ
ไม่ได้ถ่ายแล้วนะ
ใช่เหรอบอสถ่ายไม่ใช่เหรอ บอสนั่งขี้อยู่เหรอ คุณบอสขี้ไม่ปิดประตูห้องน้ำครับ คุณผู้ชมครับ
ใช่ครับใครๆเขาก็รู้กัน
ใช่อะนี่เป็นความจริงของคุณบอสครับผมจะบอกความลับให้ครับว่าคุณบอสขี้ไม่ปิดประตูห้องน้ำครับ
เขาเคยไม่เคยปิดประตูห้องน้ำอยู่แล้วนี่
ใช่ครับ
คุณอย่าไปเผย
ความลับ ความลับโนเน่าของคุณบอสไม่ใช่นะ
ใช้นี่ต้องใช้
ใช่จริงไหมเนี่ยคุณบอสขี้ไม่ปิดห้องน้ำจริงป่ะคุณบอส บอก
อุ้ยปามี่
เฮ้ย
ตรง
เหรอปามี่
สุภาพหน่อยครับตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะฮะคุณจอนก็หน้าฟ้าเลยนะฮะ
อุ้ย โอ้ยหมดแรง
อันนี้ตอนนี้เราได้กล้องใหม่มาแล้วน่าใช่นะ
ใช่เป็นกล้องใหม่
น่าจะชัดขึ้นหน่อยนะฮะ
ชั้นดีหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ 1080p หรือ720
น่าจะ720แล้วไม่ก็480เนี่ยแหละครับ
480นี่คือกากไม่ใช่เหรอยังไม่ถึงกับชั้นดีไม่ใช่
ก็ HD แล้วนะฮะถ้า720 HD แล้วส่วนใหญ่คลิป
ยัง
EP น่าจะ
ตายครับ you are dead ได้ไงเนี่ย
คลิป EP น่าจะ HD แล้วนะฮะ เพราะว่า
ผมตายแน่เลยเนี่ยตอนนี้ พังไปอีกลำนะถือว่าใช้งานไม่ได้จริงๆ
จะพิเศษตรงทะเล เอ้ยฟ้ามืดแล้วไป
โอเคนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ขอบจะก็ตอนนี้ก็วิวก็ใกล้จะ1,600อีกแล้วนะฮะตอนก็เราลืมทำคลิป1,500ไม่เป็นไรเดี๋ยวพยายามฉลอง1,600เลยก็ได้นะก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วย
เอาแล้วกรรม
นะเพิ่มกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปกันครับ
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครั
อย่าลืมนะ ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ